สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม ดอฮอนเช่นเคยครับ มาอยู่กับเกมเกมนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าติดแบบสุดๆเลยนะ ติดจริงๆนะครับเนาะเฮ้ย กายหงิดลงคลิปเลยอย่างนั้นเหรอ ช่างเขานะครับทำคลิปตัวเองก่อนโอเคครับนะ มาเลยครับเราก็จะมาเล่นกันต่อเนาะวันนี้ เราได้ทำการอัปเกรดขั้นตัวเองจนเป็น Awoken Samurai หรือซามูไรที่ตื่นแล้วนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปอ่อนจะรู้นะครับว่าออร่าอย่างสวยครับนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งตอนนี้สัตว์เลี้ยงของเราก็ยังจะคง OP อยู่เหมือนเดิมครับ ก็ทำการ buy crystal ore ไปเลย จากนั้นก็ฟันฟัน นี่ครับมี1 billion แล้วเราก็สามารถซื้อเต็มได้ทั้งหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่ power ครับ อัพให้หมดเลย โอเคครับเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมกระโดดเกาะเสร็จแล้วแล้วกันนะ ผมจะกระโดดถึง Planet Omega นะครับ โอเคครับ ตัดไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมยังปีนไม่สุดเนาะ แต่ว่าผมจะมาเจอกับตู้สุ่มฟรีครับ ก็สุ่มไปเลยเนาะ มาดูกันครับได้อะไร ป้าไป โอ้ auto train อีกแล้ว เอ้ยแต่ดีดีดี auto train auto train นี่ตอนนี้เราก็ไม่ต้องนั่งกดคลิกแล้วครับ ถ้า auto train อย่างนี้ก็ แต่ผมอยากได้ auto sell มากกว่า นะครับ ไม่ต้องสงสัยเพราะผมเวลาผมจะได้ไปใช้ที่ฝึกได้นะ เออโอเคครับ แต่ auto train ก็ดีเนาะ โอเคครับไป Planet Inferno กันเลย เราจะต้องอัพดาบทั้งหมด เท่าที่เราอัพได้ครับ โอเคครับดาบใกล้ตันแล้วเนาะสำหรับเกาะ Planet Inferno นะครับ โอเคครับมี8 trillion ละ อัพเข้าไป เป็นสุดท้ายแล้ว มา เรียบร้อยครับ ดาบที่โหดที่สุดของ Planet Inferno ได้ถูกเราครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โอเคครับ ตัดไปตอนที่ผมกระโดดถึงเกาะบนสุดเลย โอเคครับในที่สุดเราก็กระโดดมาถึงเกาะนี้แล้วนั่นเองนะครับนะเราก็จะเอาของรางวัลกันเลยเนาะ นี่ครับ เกาะ รองบนสุดเนาะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะที่จะบอกขึ้นไปถึงเกาะบนสุดเนาะยังไม่ใช่เนาะแค่รองจากบนสุดเฉยๆเนาะ โอเคครับ แล้วก็ขึ้นมาถึงที่นี่แล้วครับ ที่ที่เดิมที่เราเคยมาอยู่เนาะ ล่าสุดที่เราไต่ขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับขั้นต่อไปใช้ถึง 25 QA เหรอ เกิน อันนี้ก็เกินครับ ถ้า 25 QA เนี่ย อันนี้นี่คือแบบเยอะจริงนะ 25 QA นี่เยอะนะครับ ไม่น้อยๆเลยเนาะไม่ใช่ขี้ๆครับ ก็ได้ auto farm มาเนาะ ก็ดูกันดีครับว่าไปเอามาจากไหนนะ อ๋อเปล่า โอเคครับ มาครับเราก็ฟาร์มต่อไปเนาะซึ่งที่ฟาร์มของเรา ก็มีอยู่ไม่กี่ที่เลยครับ ใช่แล้วครับ เราจะไปฟาร์มที่ใหม่กันนั่นเองครับ นี่ครับไปฟาร์มกันเลย ถ้าผมจำไม่ผิดที่ใหม่มันจะอยู่ตรงไหนนะ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันจะเป็น ไม่ใช่แบบดาบ มันจะเป็นแบบ เอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ นี่ครับที่ฟาร์มใหม่ เย้ โหได้ ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย ฮะ ฮะ โดนฆ่าซันแล้วอ่ะ เฮ้ย แต่เขายึดที่ฟาร์มอย่างนั้นไม่ได้นะ อย่าบอกนะเขายึด ถ้าเขายึดผมซวย โอเคเขาไม่ได้ยึดเขาไม่ได้ยึด นี่ครับ มันจะให้ตั้งคูณ2เลย แล้วก็ให้นี่ด้วยเนาะเพชร EXP นะ จุกๆเร็วๆก็จะให้นะครับนะ โอเคครับเราจะฟาร์มต่อไปเห็นไหมขึ้นอย่างไวเลย โอเคครับ ตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จกันเลยคุณผู้ชมครับ ในที่สุดผมก็ฟาร์มจน rebirth ใหม่ได้อีกรอบแล้วครับนะ โอ้โห ผมฟาร์มตั้งแต่ เท่าไหร่อ่ะ 5:30ตอนนี้จะ6 โมงแล้วครับ ฟาร์มไปครึ่งชั่วโมงครับ โอเคครับ เราไป rebirth กันเลยครับ Master Mystic Horizon Master ครับ rebirth ไปเลย โอ้ rebirth ได้12โทเค็นนะ ไปเลย อุ้ยยากจริงครับผมบอกเลย ชาติหนึ่งอ่ะ แคปไว้ก่อน มาดูกันที่ออร่าครับ ออร่านี่ไม่เท่เท่าอันเก่านะ ยับออร่าไม่เท่เท่าอันเก่าเนาะ แต่ผมบอกเลยยาก ยากเวอร์นะครับโอ้โหยากจริงๆนะครับสำหรับ ครั้งนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมนะแต่ว่ายากจริงครับ ยากแบบยากนรกแตกเลยอ่ะ โอ้ ยากจริงครับ ยากจริงครับ ผมขอบอกเลย ยากที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้ว แต่ยิ่งเล่นก็ต้องยิ่งยากเนาะ สัตว์เลี้ยงผมตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วอ่ะ มันเกินมนุษย์มนาไปแล้วอะครับ นะ มันเกินระดับความเป็น มนุษย์ไปแล้ว นะครับนะ คือแบบ เกินนะ ถ้าจะยากขนาดนี้ก็เกิน แต่ก็ยังไม่ยากเท่า Ninja Legends ตอน patch เก่าเนาะ ตอนที่มันอัปเดต แบบมีเป็นหมัดแทนไม่ใช้ ดาบเนาะ ก็สุดยอดครับ คงความยาก ดังเดิมนะครับนะ แต่ว่าผมก็ยังฟาร์มได้อยู่เนาะ เพราะว่าพอเอาไปเทียบกับ Anime Fighting ผมก็ นะ ก็รู้สึกมันง่ายไปเลย นะว่า Anime Fighting ผมพลัง ผมไม่เคย cast Anime Fighting นี่หว่า <laughs> ก็อาจจะ cast ถ้าผมอยาก cast แต่ว่าไม่มีวี่แววจะ cast เลยครับ คลิปต่อไปผมว่าก็คงจะเป็น Bee Swarm เนาะ เพราะว่าผมบอกไปแล้วนี่ว่าวันนี้จะลงถึง เท่าไหร่นะ ลงถึง 5 คลิปใช่ไหมเอ้ย 6 คลิปใช่ไหมฉะนั้นก็ Bee Swarm มันทำแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ฉะนั้นก็ทำ Bee Swarm นะ คลิปหน้าเจอกันครับ Bee Swarm เนาะ โอเคครับ ก็ผมก็จะลงคลิปเยอะๆอย่างนี้ได้ก็อีกไม่นานแล้วครับแล้วเองจะเด้งกลับมาทำไม โอ้ไม่น่าเลย ก็ต้อง นะครับนะ บอกข่าวร้ายก็คือผมใกล้เปิดเทอมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หยุดต่อหรือเปล่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้หยุดต่อก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าผมก็จะได้ มานั่ง เล่น cast ให้ทุกคนดูต่อเนาะ ส่วนเรื่องการเรียนผมคิดว่าก็น่าจะ พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่เนาะ ก็น่าจะ ต้องทำงานเยอะกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะยังไหวอยู่เนาะโอเคครับ แล้วก็จะโดดกันต่อไปกันเลยเนาะ อ้าวซวยแล้วผม เดี๋ยวนะผมโดดมาอีกที่หนึ่งดีกว่าผมโดดมาตรงนี้ดีกว่า เออ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ดูดีกว่า โอเคครับ ไปเลย ชิปแล้ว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 ชิป ชิปจริงเมื่อกี้ ดีนะกระโดดมาตรงนี้ได้ก่อนโอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปเลย วิเย้ อ๋อผมมี5 ล้านแล้วนี่5 ล้าน gem ครับ ถ้าเกิด6 ล้านผมก็จะสามารถไปสุ่มได้อีกเนาะ ผมให้สัตว์เลี้ยงกับคุณไทยหมดไปแล้วอะไม่รู้จะขอคืนได้หรือเปล่า แต่ยังไม่ขอคืนตอนนี้ครับ ให้ใช้ไปก่อนเนาะ รอตอนนี้ผมได้ไททันคาออสมาประมาณ เอ้ย เอามารวมกันแล้วเรียบร้อย เลยเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดรอตอนที่ผมได้ไททานะได้ครบ9ตัวก่อนก็จะขอคืนมาเนาะ ก็ต้องขออภัยครับ โอเคครับเราก็จะมาฟาร์มกันต่อเลยนะครับโอเคเข้า shop แล้วก็ เออ เข้าไป ฟาร์มเข้าไปครับอย่าหยุดยั้ง เออ เออ นี่ครับคืออันที่โหดที่สุดหรือยัง ผมว่ายัง เอ้าโหดที่สุดแล้วเหรอ แล้วคิตตันนะคิตตันก็โหดที่สุดแล้วอะไรวะ โหดเร็วจัง เอ้ย ตันเร็วจังเนาะ ก็คลิปนี้ผมว่าก็คงต้องมีแค่นี้นะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ